แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ในการขับเคลื่อนการพัฒนาการเรียนรู้ ในการเพิ่มศักยภาพคนตลอดชีวิต ตามแผนปฏิรูปประเทศ ด้านการศึกษาของคนไทยทุกช่วงวัย ซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้ปรัชญาของการบริหารงานของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา อาชีวศึกษายกกำลังสอง สร้างคุณภาพนำปริมาณ ซึ่งทำให้วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ตอบสนองนโยบายในการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสม ตามสภาวะปัจจุบัน เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้เรียน สังคม และประเทศ ตามวิสัยทัศน์ของวิทยาลัยที่ว่า พัฒนาสถานศึกษา เป็นแหล่งเรียนรู้คู่คุณธรรม เป็นผู้นำอาชีพ
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม สังกัดสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งอยู่ณเลขที่ หนึ่งสี่เจ็ด หมู่ สิบเจ็ด ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม โดยมีพื้นที่ในการบริหารจัดการจำนวน แปดร้อยห้าสิบสี่ ไร่ บริหารงานโดย นายปรัชญาตะภา ผู้อำนวยการสถานศึกษา และรองผู้อำนวยการทั้งสี่ฝ่ายได้แก่ นางวิริยาเตโช รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ว่าที่ร้อยเอกอาคมรักษาพล รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางสาวรัตดาวันอารสา รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และนายอมรินทร์แสงเหลา รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ได้เล็งเห็นความสำคัญในการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในสายอาชีพ จึงได้เปิดทำการเรียนการสอนออกเป็นประเภทวิชา และสาขาวิชาตามหลักสูตรดังนี้ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช เปิดสอนประเภทวิชาเกษตรกรรม ประเภทวิชาเกษตรศาสตร์ สาขางานพืชศาสตร์ สาขางานสัตวศาสตร์ สาขางานช่างกลเกษตร สาขางานอุตสาหกรรมเกษตร สาขางานธุรกิจเกษตร สาขางานเกษตรในโครงการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบท หรือ อสกช สาขางานการเกษตรระบบทวิศึกษา สาขางานการเกษตรระบบทวิภาคี และประเภทวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สาขางานการโรงแรม หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส เปิดสอนประเภทวิชาเกษตรกรรม สาขาวิชาพืชศาสตร์ ทั้งระบบปกติ และระบบทวิภาคี ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สาขาวิชาสัตวศาสตร์ สาขางานการผลิตสัตว์ ทั้งระบบปกติและระบบทวิภาคี สาขาวิชาช่างกลเกษตร สาขาเครื่องจักรกลเกษตร และสาขาการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรในระบบทวิภาคี สาขาวิชาอุตสาหกรรมเกษตร สาขางานอุตสาหกรรมเกษตรระบบปกติ และระบบทวิภาคี ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัล ในประเภทวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สาขาวิชาการโรงแรม ระบบทวิภาคี สำหรับหลักสูตรปริญญาตรี เปิดสอนในสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ ตลอดจนการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรระยะสั้น เพื่อส่งเสริม ต่อยอด พัฒนาด้านอาชีพให้แก่นักเรียนนักศึกษา ประชาชนทั่วไป ทั้งผู้ที่มีงานทำแล้ว และยังไม่มีงานทำ เพื่อนำไปประกอบอาชีพหลัก หรืออาชีพเสริมได้ นอกจากการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆแล้ว วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ยังได้จัดเตรียมสถานศึกษาให้เป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ตามสาขาวิชา ตลอดจนดำเนินโครงการตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อส่งเสริมต่อยอดให้แก่ชุมชน เกษตรกร และนักเรียนนักศึกษา ภายใต้กิจกรรมองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นองค์การของนักเรียนนักศึกษาที่ดำเนินการโดยนักเรียนนักศึกษา เพื่อประโยชน์แก่สมาชิกในองค์การ โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงรับไว้ในพระราชานุเคราะห์ให้อยู่ในพระราชูปถัมภ์ ซึ่งทำให้ชาวอาชีวศึกษาเกษตรทุกคน ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม พึงตระหนักอยู่เสมอ ในการที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพ เพื่อที่จะให้เกิดทักษะ เกิดอาชีพ และเกิดประสบการณ์ โดยมุ่งเน้นความถนัดตามสาขาที่เรียน และความสามารถ สนับสนุนการดำเนินโครงการของนักเรียน เพื่อให้เกิดการหารายได้ระหว่างเรียน จัดกองทุนให้กู้ยืมเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง จัดสวัสดิการต่างๆ ทั้งหอพัก อาหาร และที่อยู่อาศัย อำนวยความสะดวก ทั้งระบบเทคโนโลยี อินเทอร์เน็ต และสาธารณูปโภค เพื่อที่จะให้นักเรียนนักศึกษาที่จบออกไปนั้น เป็นผู้ที่มีประสิทธิภาพ ในการที่จะพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป